คลิปนี้เป็นการบอกเล่าถึงการสัมผัสการดำรงชีวิต ความเป็นอยู่ของชาวเวียดนาม ตลอดเส้นทางการเดินทางเป็นภูเขาสูง มีบ้านเรือนอาศัยตามรายทาง ผมมองเห็นฮวงซุยเป็นหย่อมๆ และอยู่ตามบ้านเรือนก็มีเยอะ เพราะพื้นที่แต่ละครอบครัวของคนเวียดนามนี่มีค่อนข้างจำกัด มองดูตามสองข้างทางก็จะเห็นการปลูกข้าวกำลังเขียวงาม เพราะประเทศนี้อยู่ติดทะเลมีฝนตกชุก สามารถปลูกข้าวได้มากกว่าปีละสองครั้ง และคนที่นี่ก็ขยัน มีความอดทน สุขภาพร่างกายก็แข็งแรง ไม่มีใครอ้วน เพราะอาหารของชาวเวียดนามส่วนใหญ่ก็จะเป็นจำพวกผัก อาหารรสจืด คือมีพื้นฐานคล้ายกับคนจีนมาก คนส่วนใหญ่ที่นี่เกือบร้อยละเจ็ดสิบไม่นับถือศาสนาอะไร นับถือบรรพบุรุษ การค้าขายในตลาดดูออกจะหากำไรหรือลดราคาเพื่อดึงยอดขายจำนวนมากๆ ถ้าในร้านค้าศูนย์ต่างๆ ก็เลียนรูปแบบหรือคอนเทนต์มาจากจีนล้วนๆเลย สภาพการจราจรของที่นี่ก็ยังหนาแน่นด้วยรถจักรยานยนต์ รถจักรยาน รถสามล้อพร้อมๆกับเสียง แตรของรถใหญ่ ที่ใช้ถนนร่วมกันดูแล้ววุ่นวายพอสมควรครับ การใช้ภาษาของที่นี่มีรากฐานมาจากภาษาฝรั่งเศส ซึ่งปกครองที่นี่มากกว่า หกสิบ ปี เป็นประเทศคอมมิวนิสต์ กฎหมายจะแรงเป็นธรรมดา เวียดนามกำลังพัฒนาบ้านเมืองไปค่อนข้างรวดเร็ว ส่วนสำคัญคือการเปิดโอกาสให้ต่างชาติมาลงทุน เกิดประโยชน์กับมูลค่าการท่องเที่ยวค่อนข้างมาก แต่โดยภาพรวมการดำรงชีวิต การบริการ การอำนวยความสะดวกของที่นี่ ก็ยังไม่เท่ากับประเทศไทยของเราอยู่ดีครับ